สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะให้ Facebook โฆษณาคลิปวิดีโอให้ครับ ผมจะให้ Facebook โฆษณาคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้าพัดลมและอื่นๆ วิธีทำก็คลิกเข้าไปที่โปรโมทโพสต์ครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายครับ ตรงนี้ก็คือเราจะแก้ไขนะครับทำเลที่ตั้งเราจะเอาเป็นประเทศไทยนะครับ แก้ไขกลุ่มเป้าหมาย คลิกครับ เพิ่มชื่อกลุ่มผู้เป้าหมาย อันนี้ก็ต้องแน่ใจว่าได้บันทึกการแก้ไขของคุณแล้วเมื่อดำเนินการเสร็จ เราต้องบันทึกตรงนี้นะครับจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคลิกประเทศครับ เราก็เขียนไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่าไทยนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอพิมพ์ปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ เพื่อความสะดวก แล้วก็คลิกเข้ามา หรือจะพิมพ์ไว้ก็ได้ครับ พิมพ์หน่อยนึงแล้วก็คลิกเข้ามาครับ ก็เป็นประเทศไทยแล้วนะครับ อายุ 18 ถึง 65 บวก เราอยากจะเพิ่มลดได้ตรงนี้นะครับ 18 คลิกเข้าไปครับ หลังจากคลิกเข้าไปเราสามารถเลือกอายุได้นะครับ คลิกตรงนี้ก็สามารถเลือกอายุได้นะครับ หมายความว่าอายุ 18 ปีถึง 65 ปีขึ้น หมายความว่า 65 ปีขึ้นก็คือ 66 67 68 69 70 ทั้งหมด ก็นั่นก็หมายความว่าอายุ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองครับ เพศเอาทั้งหมดครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิง เพิ่มความสนใจนะครับ 4-10 รายการซ่อมนะครับ พอพิมพ์ขึ้นมาก็จะมีขึ้นมานะครับ ลองพิมพ์เครื่องซักผ้าที่มีไหมครับเครื่องซักผ้านะครับ คลิกเข้าไปครับนะผมก็จะพิมพ์คำว่าพัดลม เครื่องซักผ้าพัดลมแค่2อย่างนี้ก่อนก็แล้วกันครับ จากนั้นคลิกบันทึกครับ ทำเลที่ตั้งเปลี่ยนแล้วนะครับไทยความสนใจเครื่องซักผ้าพัดลม อายุ 18-65 ปีขึ้นไป งบประมาณและระยะเวลา คลิกตรงนี้นะครับ งบประมาณนะครับ ผมจะเปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับ สกุลเงินเปลี่ยนตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกประเทศไทยครับ เลือกบาทครับ บาทไทย คลิกบาทไทยครับ สกุลเงินบาทไทย วิธีการชำระเงิน เราคลิกบาทไทยก่อนครับ จากนั้นเราก็มาตรงนี้นะครับ อายุนะครับ ต่อจากตะกี้นะครับ งบประมาณ เขาจะบอกงบประมาณขั้นต่ำต้องมี 30 บาทต่อวันครับ ผมก็จะให้โฆษณา 1 วันนะครับ 30 บาท งบประมาณรวมอันนี้ 5 บาท เราก็ต้องคลิกแก้เป็นเราต้องคลิกเปลี่ยนเป็น 30 บาทนะครับ คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็รูดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า 30 บาทลงไป จำนวนคนที่ได้รับการเข้าถึงโดยประมาณ 110 เป็นอย่างน้อยครับ ถึง290 เป็นอย่างสูง กองกลุ่มเป้าหมายของคุณหรือเพิ่มงบประมาณเพื่อเข้าถึงผู้คนที่สำคัญสำหรับคุณได้มากขึ้น ช่วงเวลาเอา 1 วันนะครับ ใช้งานโฆษณานี้จนถึงวันที่ 7 เมษายน 2016 วันนี้วันที่ 6 เมษายน ปีพ.ศ. 2559 ใช้งานได้จนถึงวันที่ 7 ชำระโฆษณาของคุณ บัญชีผู้ใช้ สกุลเงิน วิธีการชำระเงิน เพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่ จะมีการแจกเก็บข้อมูลชำระเงินของคุณไว้อย่างปลอดภัย คลิกครับ เพิ่มวิธีการชำระเงิน เพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่ในบัญชีผู้ใช้โฆษณา Facebook ของคุณ มีการใช้บังคับข้อกำหนดแสดงวิธีการชำระเงินสำหรับไทย บัตรเครดิตหรือเดบิต หมายเลขบัตรครับ วันหมดอายุ รหัสความปลอดภัยโปรดตรวจสอบรหัสรักษาความปลอดภัยสำหรับบัตรเครดิตหรือเดบิตของคุณซ้ำอีกครั้งสำหรับมาสเตอร์การ์ดและวีซ่ารหัสนี้เป็นตัวเลข3หลักบนแถบลายมือชื่อทางด้านหลังของบัตรดังกล่าวสำหรับอเมริกันเอ็กเพรสรหัสนี้เป็นตัวเลข4หลักอ๋อตัวนี้เป็นในหลังบัตรเดบิตของเรานะครับให้หงายหลังบัตรเครดิตขึ้นมาจะมีตัวเลข3หลักอยู่ที่หลังบัตรนะครับรหัสไปรษณีย์ ก็ 11,000 หลังจากทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยก็คลิกดำเนินการต่อครับ จะมีการหักยอดเงินสำหรับโฆษณาของคุณทั้งหมดจากวิธีการชำระเงินเดียวกันการเปลี่ยนวิธีการชำระเงินของคุณที่นี่จะเป็นการเปลี่ยนวิธีการชำระเงินสำหรับโฆษณาทั้งหมดโดยรวมถึงโฆษณาสำหรับเขตที่แตกต่างกันด้วยจากนั้นหลังจากตรวจสอบเสร็จแล้วก็คลิกโปรโมทครับ โดยเราได้รับคำสั่งของคุณแล้วเรากำลังตรวจพิจารณาโฆษณาของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นไปตามนโยบายโฆษณาของเราปกติแล้วการดำเนินการใช้เวลาไม่ถึง 15 นาทีก็สรุปการสั่งซื้อคุณกำลังกำหนดเป้าหมายไปยังผู้ชายผู้หญิงอายุ 18-65 ปีซึ่งอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้ง1แห่งและมีความสนใจ2รายการ แสดงข้อมูลสรุปฉบับเต็ม การโปรโมทนี้จะทำงานเป็นเวลา1วันงบประมาณทั้งหมดของคุณสำหรับการโปรโมทนี้30 บาทจะมีการเรียกเก็บเงินจากคุณในวันต่อๆไปสำหรับการลงโฆษณากับ Facebook ก็เป็นอันว่าแค่นี้ครับก็การลงโฆษณากับ Facebook ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ